โรงแรม คอนโด รีสอร์ท อพาร์ตเมนต์ บ้านจัดสรร โฮสเทล ในคอนเซปต์อากาลิโก อีโคคอส ในเครือชีวากรุ๊ป ชีวาแคสเซิลเขาใหญ่ คอนโดสไตล์ปราสาทอังกฤษ ชีวาเวลเนสเพชรมาลี เมืองแห่งสุขภาวะดีท่ามกลางธรรมชาติเขาใหญ่ ชีวาพูลวิลล่าเขาใหญ่ บ้านในฝันของคนรักสุขภาพ
ย้อนนึกถึง The Shiva Sanctuary นะครับ ซึ่งเราใช้เวลาประมาณ 5 ปีที่แล้วครับ เราได้เรียนรู้ ประสบการณ์ในการทำที่ Shiva Sanctuary ครับ เราเรียนรู้เรื่องระบบนิเวศครับ แล้วก็ จะเอาทุกอย่างที่มีใน Shiva Sanctuary ไว้ที่นี่ครับ ไม่ว่าจะเป็น สวนผักออร์แกนิกนะครับโรงแรม รีสอร์ทนะครับ คลับเฮาส์ sport club นะครับ สวนสไตล์อังกฤษที่นี่ครับ ร้านอาหารนะฮะมีอาหาร ที่ดีต่อสุขภาพ slow food นะครับ เรามีอาหารสไตล์อังกฤษนะครับ fish and chip fish <laughs> and chip นี่ผมชอบมากนะครับ มีชาดีๆ Earl Grey Darjeeling นะครับ มีวัฒนธรรมการกินอยู่สไตล์อังกฤษที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายครับ ที่นี่ก็จะมี wellness นะครับ มีคุณหมอนะครับ มีเราเรียกว่า The Castle Aesthetic Sanctuary นะครับสำหรับการดูแลสุขภาพนะครับ รวมถึงการทำ plastic surgery ด้วยนะครับ แล้วก็โครงการนี้จะพิเศษคือเราจะมีเรื่องของ cell therapy cell therapy คืออะไรครับ ก็คือถ้าเข้าใจง่ายคือ stem cell นะครับอยู่ที่นี่นะครับ ดูแลเรื่อง NCD ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความดันเบาหวาน หัวใจ stroke fast track นะครับ มะเร็งนะครับ NCD คือ non communicable disease ก็คือโรคที่ไม่ติดต่อ แต่เป็นทุกคนครับ ที่นี่ก็ทำให้เราชีวิตที่ดีขึ้น ที่นี่ ที่ผมประทับใจมากคือ สภาพแวดล้อมที่แวดล้อมด้วยขุนเขาที่สวยมากเหลือเกินครับ แล้วก็ อยู่ ใกล้ความเจริญนะครับที่นี่นะครับ จากนี่ไปที่โรงพยาบาลกรุงเทพนะฮะที่ปากช่องเนี่ยประมาณ 14 นาทีนะครับ โรงพยาบาลปากช่องนานาก็ใกล้นะครับ สถานีรถไฟความเร็วสูงก็อยู่ไม่ไกลนะครับ ทางด่วนมอเตอร์เวย์ก็ใกล้ทางขึ้นลง เพราะฉะนั้นทุกอย่างสมบูรณ์พูนพร้อมครับ ตอนนี้เขาเริ่ม ก่อร่างสร้างรูปแล้ว ผมตื่นเต้นมากเลยกันนะครับ ผมอยากให้ที่นี่เสร็จเร็วๆอย่างเลยนะครับต้องเร่งเต็มที่นะครับ อีกภายในไม่กี่อาทิตย์นะครับ เราก็มีโครงการที่จะเปิด ร้านกาแฟสไตล์อังกฤษที่นี่แล้วนะครับ นี่ฮะ แต่อย่าไปบอกใครนะครับ ราคาเริ่มต้นที่ 640,000 บาทนะครับ ตามเงื่อนไขของบริษัทนะครับ แล้วรับเงินปันผลทันทีเลย 24% 153,600 บาท สุดแล้ว ท่านจะจ่ายแค่ 400,000 กว่าบาทเอง Too good to be true ครับ ดีเกินไปไหมครับ แต่ไม่ทราบแต่นี่เราก็ทำแล้วเนี่ยครับ อีกไม่นานเราจะมีภาษาอังกฤษที่นี่ครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ The Castle ปราสาทสไตล์อังกฤษอังกฤษที่เขาใหญ่ครับ ยอดเยี่ยมมากครับ อยู่หน้าอาคาร 12 ครับ ซึ่งเป็นคอนโดมิเนียม หลังสุดท้ายครับ แล้วก็ห้องที่เหลือไม่กี่ห้องครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูการตกแต่งภายในข้างในนะครับ รวมถึงห้อง connecting room นะฮะเขาตกแต่งได้สวยมากเลยครับ ตามมาเลยครับ ในอาคาร 12 เนี่ยทุกอย่างเสร็จสมบูรณ์ 100% แล้วนะครับ ก็มีคนทยอย โอนแล้วก็มาพักอาศัยกันแล้วครับ เดี๋ยวผมจะพาแฟนๆไปชมห้องที่ตกแต่งล่าสุดนะครับ บรรยากาศจริงๆเลยนะครับ ที่เขาเริ่มตกแต่งแล้วจะส่งมอบกันนะครับ ในช่างก็เริ่มทำงานกันนะฮะที่นี่นะครับ ห้องนี้ โซแล้วขายแล้วนะครับ ก็เขากำลังจะส่งมอบกันไม่กี่วันนี้ครับ นี่ก็บรรยากาศจริงๆครับ เดี๋ยวไปดูห้องที่ตกแต่งเสร็จแล้วนะครับ ตามมาเลยครับ ครับนี่เป็นอีกห้องหนึ่งครับ ซึ่งขายไปแล้วนะครับโซเอานะครับ มีการตกแต่งแบบ tailor-made ทำตามใจเจ้าของเลยนะครับ ซึ่งที่นี่ความโชคดีของเราคือเรามีสำนักงานออกแบบออฟฟิศทั้ง Architect Interior Engineer นะครับ ชีวากรุ๊ป ทำงานพวกนี้มาเยอะนะครับ ก็เข้ามาก็เจอ pantry ครัวเล็กๆนะครับ มีตู้เย็นมี shelf วางของนะครับ มี ส่วนที่สำหรับ นั่งดูทีวีนะครับ ก็ห้องน้ำนะฮะ ในโซนนี้นะเราทำเป็นบานเลื่อนนะครับสำหรับในอนาคต เจ้าของบอกว่าอาจต้องใช้วีลแชร์ซึ่งผมก็ต้องใช้นะครับ ตอนนี้ผม63แล้ว อีกสัก 20 ปี 83 93 ต้องใช้นะครับ ระเบียงกว้างนะครับ ระเบียงกว้างเลยนะครับ มีห้องทำงานนะ คอมพิวเตอร์ต่างๆนะครับ แล้วก็จากห้องนี้ครับ เป็นห้อง connecting room เข้าไปอีกห้องหนึ่ง ก็ แสงเหลือเฟือนะครับ อากาศถ่ายเทยอดเยี่ยมนะฮะ มีเตียงขนาดใหญ่ king size นะครับ มีโซฟา so good มีทุกอย่างที่ สำหรับการใช้ชีวิต อย่างพอเพียงครับ จากบริเวณเตียงนอนนะครับ ก็มีที่ โต๊ะทำงานก็มีครับตรงนั้นบริเวณแต่งตัวนะครับ เราดีไซน์พิเศษคือบริเวณที่ล้างมือล้างหน้าแปรงฟันที่อยู่ข้างนอกครับส่วนข้างใน แยกส่วนเปียกส่วนแห้งชัดเจนครับตามมาเลยครับสวยมากเลยนะครับห้องน้ำกว้างนะครับ ผมว่าห้องนี้ลงตัวเป็นอย่างยิ่งเลยรวมถึง เรียกว่า Universal Design ครับจากตัวนี้นะครับ ก็เห็นบรรยากาศข้างนอกแต่นี้ก็เดินกลับไปที่ Connecting Room ห้องนี้เรียกว่า one bedroom ครับมีทั้ง living room แล้วก็ bedroom ผมว่า สวยสดงดงามตามท้องเรื่องยอดเยี่ยมมากเลย ครับจากบริเวณห้องนอนครับก็ มีความ private นะครับก็เข้าสู่ living room นะครับตัวนี้สามารถวางโซฟาอีกชุดหนึ่งหรือโต๊ะกินข้าวได้นะครับ อันนี้ก็มีความพร้อมมูลนะครับ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ผมว่าชีวิตมนุษย์เนี่ยมีแค่นี้ก็เหลือเฟือแล้ว สำหรับผมนะฮะสำหรับผมว่าแค่นี้ผมพอละ Studio Type เริ่มต้นที่ราคา 1,280,000 บาท ตกแต่งครบ <laughs> ไม่มีไอ้ถูกกว่านี้ปัตตภีนะครับ ฟรีค่าโอนค่ารวม 6-7 หมื่นนะครับ ฟรีส่วนกลางนะครับกุญแจดอกเดียวนะครับก็ อยากให้ท่านอยู่ที่นี่นะครับเหมือนกับคนอีก ร่วมพันครอบครัวมาอยู่แล้วก็เหลืออีกประมาณสัก 4-5 ยูนิตก็จะโซเอาแล้วนะครับก็ first come first serve ครับ เดี๋ยวผมจะพาแฟนๆไปดูห้องตัวอย่างแบบ Studio Type ครับ ซึ่งเพิ่งตกแต่งเสร็จไปเมื่อประมาณ2ชั่วโมงที่แล้วเองครับห้องนี้เป็นห้อง ขนาด24ตารางเมตรครับซึ่ง เขาเลือนว่าเป็นห้องปราบเซียนครับเพราะว่าหลายๆคนคิดว่าห้อง24ตารางเมตรเนี่ยเป็นห้องที่เล็กนะครับไม่เล็กนะครับเข้ามาดูห้องนี้ครับ นี่คือเฟอร์นิเจอร์เพิ่งแต่งเสร็จไปหมาดๆนะครับ มูลค่าทั้งห้องค่าตกแต่งเนี่ยอยู่ประมาณ 69,000 บาทนะครับ ก็ไม่น่ามีอะไรถูกกว่านี้อีกแล้ว ในปัตตภี <laughs> แล้วก็นี่คือห้องที่หลายๆคนมาดูแล้วว่าว้าวเลยนะครับ มีห้องน้ำนะครับมีตู้เสื้อผ้านะครับมีเตียงนะครับ เนี่ยเป็นตู้เสื้อผ้าซึ่งเพียงพอต่อการใช้ชีวิตนะครับ มี โต๊ะ นั่งแต่งตัวนะครับครบถ้วนนะครับ มี partition นะครับต้องการความเป็นส่วนตัวนะครับอยู่ตรงนี้ ก็ so far so good ครับเป็นห้องที่ยอดเยี่ยมมากนะครับสำหรับ ห้องขนาดเล็กแล้วก็วิว ที่สุดยอดนะครับอาคาร 12 เนี่ย ข้อดีคืออยู่ไม่ไกลจาก Art Gallery นะครับ แล้วอยู่ไม่ไกลจาก ชีวาปาวตินะครับท่านสามารถไปลีลาศไปตีแบดไปร้องเพลงนะครับหรือไปฟังการบรรยายเรื่องสุขภาพได้นะครับ ก็ทำได้ยอดเยี่ยมจริงๆผมพอใจครับ ห้องขนาดนี้ ใช้งบประมาณแค่นี้นี่ ผมว่าก็สอบผ่าน ห้องขนาด 24 ตารางเมตรเนี่ย ที่ผมบอกว่าเป็นห้องปราบเซียนคือ ถ้าเป็นสถาปนิกมือใหม่ๆเนี่ยจะคิดว่าเล็กมากนะครับแต่จริงๆไม่ใช่ครับ เราสามารถจัด ได้เป็นสัดส่วนครับยกอย่างเช่น partition ตัวนี้ครับ ถ้าไม่มีเนี่ยจะไม่สวยนะครับเป็นการแบ่งแยก พื้นที่ใช้สอยระหว่างส่วนห้องนอนนะครับส่วนนอนกับส่วน living room ส่วนนั่งเล่นนะครับนี่โซฟานะครับ partition นี้ก็สามารถที่จะใช้วางของได้นะครับผมชอบมากเลยนะครับผมก็สวยนะครับมีผ้าม่านนะครับ
ขอชื่นชมอาจารย์เชี่ยว แล้วก็ขอชื่นชมโปรเจกต์นี้นะครับว่าเป็นสิ่งซึ่งเป็นต้นแบบอันหนึ่งนะครับที่ในการที่จะพัฒนาที่อยู่อาศัย หรือการฟื้นฟูสุขภาพการดูแลสุขภาพของผู้สูงวัย ซึ่งถ้าเกิดเรามาอยู่เนี่ย มาพักผ่อนมาฟื้นฟูสภาพจิตใจร่างกายที่นี่เนี่ยนะครับ ก็ครบเครื่องเลยล่ะนะครับ ไม่ว่าจะ ธรรมชาติซึ่ง คีบไว้เป็นอย่างดีนะครับ ต้นไม้นี่ใหญ่หมดเลยนะครับ เมื่อเช้าตื่นมาก็ เสียงไก่เสียงนกดังลั่นไปหมดเลยทำให้มีความสุขมากคอนเซปต์ของชีวเวชแล้วก็ชีวแซงนะครับ ซึ่งเป็นสองส่วนนั้นมารวมกันนะครับ ก็จะเป็นการดูแล ผู้สูงวัยนะครับ ในเรื่องของ Healthy และของ Wellness ไปพร้อมๆกัน สมบูรณ์ครับ
การเปลี่ยนแปลงของชีวาแซงนะคะ ตั้งแต่ที่พี่มาก็มีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นตลอด ทุกๆปีพี่จะมาที่นี่ เพราะว่ามาที่นี่แล้วมีแต่ความสดชื่น อากาศปลอดโปร่ง แล้วก็ มีความรู้สึกว่ามีสุขภาพ ที่แข็งแรงกลับไปทุกครั้งสำหรับสถานที่ ก็แทบจะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ เพราะว่าอย่างสวนนันทอุทยานแห่งนี้ก็ร่มรื่นสวยขึ้น แล้วก็สิ่งแวดล้อมก็มีความรู้สึกว่าดูแล้วชอบทุกอย่าง ที่ประกอบเป็นชีวาแซงนะคะ ถ้าผู้สูงอายุสำหรับตัวพี่ถ้าได้มาอยู่ที่นี่ การดูแลสุขภาพก็คือได้อากาศที่บริสุทธิ์ ได้มีการออกกำลังกาย ที่ดี แค่ว่าเดินรอบๆสถานที่นี้ก็สดชื่น ได้อากาศที่ปลอดโปร่งนะคะ แล้วก็มีผักปลอดสารพิษ มีอาหารที่รับประทานที่ถูกสุขลักษณะ ทำให้สุขภาพดีค่ะ
ท่านครับวันที่ผมมาที่นี่ผมยืนตรงนี้ครับ ไม่มีอะไรเลยครับ มีแต่ทุ่ง ล้างๆนะครับ เราเริ่มจากความฝัน Hope and Dreams ที่จะสร้างชุมชน สุขภาพดีที่มีอยู่จริงครับ จากแบบที่ 1 2 3 4 5 ที่นี่ครับ วันนี้เขาสร้างเสร็จหมดแล้วครับ ชีวาแซงเสร็จสมบูรณ์ 100% แล้วครับ ดูจากภาพโดรนนี่ หัวใจผมพองโตครับ วันนี้ผมพาแฟนๆไปเยี่ยมชม The Castle นะครับ ซึ่งเป็น น้องใหม่ที่เราเพิ่งเริ่มนะครับ แต่เริ่มอย่าง คึกคืนมากเลย มีคนเข้ามาดูกันเยอะแยะหมดนะครับ เขาสงสัยว่าเป็นไปได้ไงคอนโดราคา 640,000 บาทนะครับ ถ้าเกิดปันผลก็เหลือแค่ 400,000 กว่าบาทเอง แต่เขาเชื่อแล้วครับเขาเห็นของจริงครับ Empirical Risk นะครับ วันนี้ผมพาแฟนๆไปดูการตกแต่งภายในนะครับ ของห้องนะครับ ขนาดทั้ง 24 ตารางเมตร แล้วก็ 48 ตาราง connecting room นะครับ ทุกอย่าง มีเหตุและมีผลนะครับ เยธรรมา ทำได้เกิดแต่เหตุครับ ที่นี่ ตอบโจทย์ ที่ผมเคยคิดไว้ 100% ครับ วันนี้วันแห่งความสุขครับ สาระรู้ของเราบ้านวันนี้ก็มีแค่นี้ครับ ผมขออนุญาตเดินชมบรรยากาศนะครับของโครงการ ที่เสร็จสมบูรณ์นะครับ ก็ผมชอบเพลงนี้ครับ ไม่เคยเบื่อเลย Wonderful World โลกสวยยังเลยครับ อากาศโอโซนเจ็ดของโลก สายลมเอื่อยๆนะครับ ขอส่งท้ายด้วยเพลง ที่ผมชอบเพลงนี้ของหลุยส์อาร์มสตรองนะ cover โดยโจ e สมิธนะครับ น้องชายที่แสนดีผมลูกครึ่งของไทยอเมริกัน ก็พบกันใหม่ นะครับ แล้วผมจะเอาความคืบหน้าของ The Castle แล้วก็ชีวาแซงมาเล่าให้ฟังอีกครับ วันนี้ก็มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ Wonderful World ครับ
I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you, and I think to myself, what a wonderful world.